อันนี้ก็คือเรากำลัง ทำการ จำลองการ ควบคุม โรงงานผลิตเครื่องสำอางนะครับ นี่ก็จะมี Material Tank นะครับ ก็จะวาล์วก็จะเปิดนะครับ แล้วก็ส่ง สารเข้ามานะครับ จนถึง น้ำหนักที่เราตั้งเอาไว้นะครับ แล้วก็วาล์วตัวนี้ก็จะเปิดนะครับ ถ้าได้น้ำหนักตามที่ต้องการแล้ว วาล์วตัวต่อไปก็จะเปิดอัตโนมัตินะครับ เสร็จแล้วก็ มาในหม้อต้มนะครับ หลังจากนั้นวาล์วตัวอื่นก็จะทำงานทั้ง 3 ตัวนะครับ จนครบ 3 ตัว แล้วถึงจะเริ่มต้มนะครับ ต่อไปนะครับ ตอนนี้วาล์วตัวนี้ปิดแล้วนะครับ ก็วาล์วตัวที่ 2 ก็จะทำงานนะครับ นี่คือโปรแกรมที่เราเขียนไว้นะครับ ตรงนี้นะครับ นี่คือโปรแกรมที่เราเขียนไว้ ตอนนี้วาล์วเปิดแล้วนะครับ สัญลักษณ์ก็จะเห็นนี่นะครับน้ำสารเคมีชนิดที่ 2 ก็เริ่มเพิ่มปริมาณขึ้นนะครับ หลังจากนั้น เดี๋ยวถ้าสารเคมีเต็มนะครับ วาล์วข้างบนก็จะปิดนะครับ เราสังเกตตรงนี้นะครับเดี๋ยววาล์วจะปิดนะครับเพราะว่าปิดเสร็จแล้วนะครับ ก็จะเอาสารเคมีที่อยู่ในถัง buffer เนี่ยนะครับ ลงมาในถัง ที่เดี๋ยวเราจะต้มนะครับ ตอนนี้เรายังไม่ต้มนะฮะ ต่อไปนะครับ สารเคมีตัวที่ 3 ก็จะมานะครับ เดี๋ยววาล์วที่ 3 จะเปิดอัตโนมัตินะครับ อยู่ในโปรแกรมของเราครับโดส3ด้วยนะครับนี่โปรแกรมเราเขียนไว้ตรงนี้นะฮะ เมื่อสารเคมีก็เข้ามาครับเราจะเติมจนได้ปริมาณตามที่ต้องการนะฮะ เอาละครับ เดี๋ยวได้ตามปริมาณที่เราตั้งเอาไว้นะครับ ก็จะมาปิดถังนะครับ ปิดถังปิดวาล์วนะครับ เสร็จแล้วก็จะเปิดวาล์วตัวถัดไปนะครับเนี่ยครับ เปิดวาล์วตัวนี้นะครับเดี๋ยวผมเปิดวาล์ว เสร็จแล้วก็ปิดวาล์วนะครับ เสร็จแล้วเราก็จะมาต้มนะฮะ มาต้มนะครับ ก็เมื่อมีการต้มก็คือเราตั้งอุณหภูมิไว้ที่ 70 นะฮะ เพื่อจะต้มสารเคมีในนี้นะฮะ ซึ่งเราคิดว่านี่คงเป็น โลชั่นนะฮะ คิดว่าน่าจะเป็นโลชั่นนะฮะ เมื่อต้มเสร็จแล้วนะครับ ก็ สารเคมีของเราก็จะถูกปล่อยลงไปชั้นถัดไปครับ โดยเราจะต้องมีการควบคุมให้วาล์วเปิด แล้วก็ให้มอเตอร์เนี่ยมาสูบน้ำออกไปนะครับ
ถึงแล้วครับ
วาล์วเปิดนะครับ
เปิดแล้วครับ
เปิดแล้วนะครับวาล์วเปิดแล้ว แล้วก็นี่ตัวนี้เป็นมอเตอร์นะครับ ที่ก็จะสูบน้ำออกไปจากในนี้นะครับ ทั้งหมดนี้ก็เดี๋ยวเราจะไป เรียนกันที่มหาวิทยาลัยนะครับ
โอ้โห